ผมชนะคดีครับทุกคนให้จำเลยชดใช้ค่าเสียหายที่ละเมิดลิขสิทธิ์ ภายใน 30 วัน ตอนนี้ผมโดนบริษัท RS ฟ้อง 12 ล้านคดีละเมิดลิขสิทธิ์ ข้อหาก็คือร้องเพลงที่ตัวเองแต่งเองนี่แหละครับ ผมจะสู้ด้วยชีวิต เอาชีวิตผมไปเท่านั้นแหละครับ ที่จะให้ผมหยุดร้องเพลงผมเองได้ ถ้าผมแพ้คดีนี้ ผมยินดีจะชดใช้เงินให้บริษัทเต็มจำนวน ศาลได้ตัดสินคดีไปเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน คดี ลิขสิทธิ์เพลงระหว่างผมกับทางบริษัท ผมชนะคดีครับทุกคน ศาลวิเคราะห์ตัดสินว่าสัญญา เป็นเพียงการอนุญาตให้ใช้สิทธิ์บางส่วน ฉะนั้นสิทธิดนตรีกรรมยังเป็นของผู้ประพันธ์ สิทธิเผยแพร่ต่อสาธารณชนยังเป็นของผู้ประพันธ์ และให้จำเลยชดใช้ค่าเสียหายที่ละเมิดลิขสิทธิ์ ภายใน 30 วัน ค่าธรรมเนียมศาล และค่าทนาย คำพิพากษาจะคัดลอกได้หลังจากวันตัดสิน 10 วันนะครับ และจะนำมาให้ทุกคนดูในรายละเอียด ส่วนเพลงที่ผมฟ้องไป ทั้งหมด ประมาณ 21 ผลงานนะครับ อาจจะมีอยู่ 2 เพลงนะครับ ที่เป็นสัญญาที่เป็นของทางบริษัทนะครับ นอกนั้น จะเป็นของผมทั้งหมด ยกตัวอย่างเพลงที่เป็นของผมอย่างเช่นไม่อาจเปลี่ยนใจทุกวินาทีโลกทั้งใบให้นายคนเดียวแอบมีเธอของลิฟกับออยเป็นต้นครับขอขอบคุณท่านผู้พิพากษา ขอขอบคุณทีมทนาย แฟมลอ ขอบคุณพี่ๆน้องๆ ทุกคนที่ให้กำลังใจเพื่อนๆ ขอบคุณ พี่น้องนักแต่งเพลงที่มาเป็นพยานให้ในคดีนี้นะครับ คดีนี้จะเป็นประวัติศาสตร์ หน้าใหม่ ของวงการเพลงนะครับ ขอบคุณทุกคนครับ